สวัสดีค่ะทุกคน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวให้ครบ 10,000 Subscriber ด้วยนะคะ กดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวพบกับต้องอีกแล้วนะคะ ต้องก็จะมาเปิดเผยเรื่องรายได้ของ YouTube นั่นเองค่ะ ว่ามีได้รู้นะคะว่าทำ YouTube มียอดผู้ติดตามจำนวน 1,000 คน แล้วได้เงินกี่บาทนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทำ YouTube นะคะ ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ บางคนนะคะก็ใช้เวลาถึงเกือบ 2 ปีแบบต้องนี่เองค่ะ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆเลยค่ะ ที่จะฝ่าฟันจนจะได้ AdSense นะคะ เป็นเรื่องยากมากๆสำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคนก็ผ่านกฎไวมากๆ แล้วแต่คอนเทนต์ของทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ผ่านง่าย บางคนก็ ต้องรอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องจะมาเปิดเผยรายได้แล้วนะคะ รายได้ของต้องก็มี 18 เหรียญนั่นเองค่ะ 18 เหรียญก็ประมาณ 500 กว่าบาทค่ะ ซึ่งก็ถือว่าโชคดีแล้วนะคะที่ยังมีรายได้ เพราะต้องเพิ่งจะเปิดสร้างรายได้ช่วงเดือนมกราคมค่ะ ที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็เพิ่งได้รับ AdSense เมื่อเร็วๆนี้นะคะ เพิ่งจะผ่าน partner ของ YouTube นั่นเองค่ะ ก็สำหรับผู้ที่ทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งถอย ถึงแม้ว่ายอดวิวเราจะน้อยทำลงไปไม่มีคนดูเลย แต่สักวันเรา จะต้องมีท่านผู้ชมใหม่ๆ เพื่อที่จะมาดูเรานั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมเก่าๆนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ต้องจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มี คุณผู้ชมนะคะ ทุกคนถ้าไม่มีทุกคนตั้งแต่แรก ต้องก็ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีส่วน ที่ทำให้ต้องมีวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ ต้องก็จะมาแชร์ความรู้น้อยๆของต้องนี่เลยค่ะ ในการทำ YouTube 2 ปีนะคะ กว่าจะผ่านกฎก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ต้องใช้ทุนใช้แรงใช้เงิน ของตัวเองแถมยังถ่ายคลิปแบบสายไปสายมา คือเราไม่รู้จักการถ่ายทอดวิดีโอการถ่ายทำเราไม่มีความรู้ด้านนี้ แต่เราอยากทำค่ะ พอเราทำวิดีโอคลิปมันสั่นไปสั่นมาทำให้ ท่านผู้ชมนะคะ ก็เวียนหัวตามเลยค่ะ ต้องก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าต้องเป็นมือใหม่ในการทำ YouTube จริงๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่มีเลยค่ะทุกคน แค่ทุกคนมาดูต้องนะคะ ต้องก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะต้องก็ จะทำต่อไปแล้วค่ะ แล้วก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ ส่วน ใครที่อยากผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงไวๆนะคะ ก็คีย์ข้อมูลแล้วก็วางแผนนะคะ อย่างเช่นกรณีปลูกผักสวนครัว แล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เจอคลิปของเรา ไปโผล่หน้าแรกๆนะคะ นั่นแหละค่ะ keyword ของ Google กับ YouTube คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเราทำ keyword ให้ค้นหาเจอ เราก็จะได้ ท่านผู้ชมเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นกรณีคลิปหนึ่งของต้องที่มียอดดูสูงสุดนะคะ 7,100 คนค่ะ คือคลิปวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองค่ะทุกคน เพราะต้องใส่แฮชแท็กวัดปากน้ำลงไปนะคะ พอคน เข้ามาเห็น เขาก็จะเข้ามาดู แล้วก็ต้องก็ทำหลายคลิปมากเลยนะคะ ตั้งแต่ สร้างพระธรรมกายเทพมงคลใหม่ๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็อยากจะเห็นการสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็อยากจะมาดูกัน แล้วก็ การถ่ายทำของต้องก็ปานกลางนะคะ ถือว่า พอใช้ได้เลยละค่ะ มีหลายมุม มี แนวสูง แนวตั้ง แนวนอน มีหลากหลายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ คลิปนั้นก็ ทำให้ได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ เป็นคลิปแรกที่ไป พาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวแล้วก็ทำบุญด้วยที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ตอนนั้นสามารถที่จะไปทำบุญได้ แล้วก็ไปถ่าย พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะคะ เอาไว้ เพื่อเป็นคลิปที่ระลึกในการสร้างองค์พระที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ก็เป็นคลิปที่ประทับใจแล้วก็ มีความสุขมากๆเลยนะคะ คลิปนั้นนะคะ พาคุณแม่ไปทำบุญด้วย คุณแม่ก็ได้เห็นวัด ปากน้ำภาษีเจริญครั้งแรก แล้วก็ได้เข้าไป ในพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์วัดปากน้ำ ต้องก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ถ้าหากทุกคนอยากเข้าไปดู ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ผลของการที่มียอดคนดูเยอะๆนะคะ จากกรณีที่เราทำ keyword ที่จะให้ เหมือนทำคำหนึ่งนะคะ เช่นวัดปากน้ำใส่แฮชแท็ก ผลการค้นหาเราก็จะเจอ เป็นอันดับแรกๆนะคะ พอเรา ขึ้นไปอยู่อันดับแรกๆนะคะ คนก็จะเข้ามาดูกันค่ะ แล้วรูปหน้าปกก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ ท่านผู้ชมทุกคนจะเข้ามาดูเช่นกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ความสำคัญ ของ keyword เนื้อหาแล้วก็ ภาพขนาดย่อทำให้สื่อสารถึงท่านผู้ชมได้ง่าย จะทำให้การผ่านกฎนะคะ ง่ายที่สุด ต้องทำใหม่ๆนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นแบบเป็นประเภทนั่งทานในห้องนะ เพราะว่าตอนนั้นต้องยังไม่มีทุนที่จะออกไปไหน มีเงินแค่ซื้อของกินในห้องนะคะ เราก็เอาของกินนั้นแหละค่ะ ถ้าเราไม่มีแหล่งเงินทุนหรือเราไม่มีเงินเยอะๆ เราก็ไปซื้อของมากินนะคะ แล้วก็กินโชว์ไปเลยค่ะ นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งนะคะ เหตุผลที่ทำไมต้องทำ กินโชว์ตอนแรกๆนะคะ ที่มีทั้งผลไม้ มีทั้ง ของหวาน แล้วก็ใส่ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ เราก็จะได้ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็น ทำให้ต้องผ่านกฎนะคะ เร็วขึ้น ต้องผ่านกฎ YouTube ใช้เวลา 1 ปี 8 เดือนค่ะ นั่นแหละค่ะ คือเราต้องอดทนนะคะ ในสิ่งที่เราอยากจะทำ เราอดทน แล้วเราก็สื่อสารออกไปเรื่อยๆ ตอนแรกต้องอายมากๆเลย ไม่กล้าออกมาพูดหน้ากล้องเลยนะคะ เพราะว่า มีความเก้อเขินจากที่ไปดูนะคะ ต้องก็จะ พูดหลังคลิป แล้วก็จะพาไปเที่ยว แล้วก็จะใส่เพลงนะคะ ทำให้การสื่อสารกับท่านผู้ชมน้อย น้อย น้อยลง น้อยลงนะคะ น้อยลงมากๆ ทำให้ อาจจะไม่เกิดการติดตามเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าหลังบ้านของต้องเนี่ย มีคนเข้ามาดูนะคะ เกือบ 100,000 คน แต่ว่ามากดไลค์นะคะ กดติดตาม เราประมาณ 1,500 คนค่ะตอนนี้ ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ที่มากด ไลค์กดแชร์ช่องเที่ยวกินรีวิว ก้าวมาถึงปีที่ 2 แล้วนะคะทุกคน ส่วนพี่ๆ YouTube น้องๆ YouTube ใหม่ๆนะคะ ที่อยากจะทำ YouTube แล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร อะไรที่เป็นกระแส ย่อมมีคนดูนะคะ อย่างเช่นกระแสตอนนั้นนะคะ มีการกิน เยลลี่องุ่นนะคะ แล้วก็ สาหร่าย อะไรนะต้องจำไม่ได้ สาหร่ายองุ่น สาหร่ายองุ่นทะเลหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดใครจำได้ก็คอมเมนต์มานะ เราทำคลิปที่ตามกระแสเพื่อที่ หน้าคลิปของเราจะได้เด้งขึ้นไปให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็คนก็จะดู ที่ของที่เป็นกระแสเหมือนข่าวละค่ะ ข่าวอะไรที่ดังคนก็ดูนะคะ ทาง YouTube ก็เขาก็จะมีกระแสของเขาว่าตอนนี้กินอะไรแล้วแบบเฮ้ยฉันอยากดูเรื่องกินอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะเรื่องกินนะ แต่ถ้าใครเก่งเรื่องเล่าเรื่องก็ทำเรื่องเล่าเรื่อง ใครเก่งด้านอาหารก็ทำด้านอาหารนะคะ ส่วนใครเก่งด้านตัดต่อ ก็ มาสอนตัดต่อได้นะคะ ใครเก่งด้าน YouTube ก็ทำมันมีหลายคอนเทนต์มากๆเลยนะคะทำให้เราได้เลือกที่จะทำลงไปนะคะ เนื้อหาของเรานะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากว่าทำไปแล้วทำไมไม่มีคนดู ไม่ต้องคิดมากว่าทำไปแล้วทำไมไม่ประสบความสำเร็จสักที ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าทุกคนนะคะ อย่างเช่นพี่บี้ก็ตั้ง 5 ปีนะคะ กว่าเขาจะประสบความสำเร็จทุกวันนี้เขาก็ต้องอดทนถึง 5 ปี กว่าจะมีสปอนเซอร์ กว่าจะมีบริษัท กว่าจะมีวันนี้เขาก็ต้องฝ่าฟัน หลายๆ อุปสรรค เหมือนกับเราทุกคนที่กำลังฝ่าฟัน ที่จะไปถึง จุดหมายของเรานะคะ แค่อย่าเพิ่งถอยแล้วก็ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ขอให้ทุกคน ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เกิดแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ให้ผ่านการเป็น partner แล้วมีผู้ติดตามมากๆเลยนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำ YouTube เหมือนกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน ยูทูบเบอร์และท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็มาพูดแค่นี้ละค่ะ ถ้าต้องมีความรู้นิดๆหน่อยๆต้องก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนไอเดียที่ดีที่สุดนะคะ คือการขายค่ะ ถ้าเรามีไอเดียในการขายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เขาก็จะไป ก่อเกิดรายได้ เพราะว่าช่วงนี้ ค่อนข้างจะหาเงินยากหน่อยนะคะ ถ้าเรามีไอเดียการลงทุนเล็กๆน้อยๆ แล้วก่อเกิดกำไรประมาณ 50% หรือ 30% นะคะ ก็จะเป็นเรื่องดี ต้องก็มีคอนเทนต์ไอเดียการสร้างอาชีพให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะคะ เพื่อไปเป็นไอเดียต่อไปในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ ใครประสบความสำเร็จในการสร้างอาชีพอะไรแล้ว ก็อย่าลืมมาเล่าให้ต้องฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องจะมาแชร์ไอเดีย อาชีพต่างๆ ให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันต่อไปนะคะ กดติดตามต้องไว้เลยนะคะ แล้วต้องก็จะมาแชร์ความรู้ เล็กๆน้อยๆของต้องให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือท้อแท้แค่ไหน ต้องจะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้น อุปสรรค ไปด้วยดีนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งถอยค่ะ สู้ไปก่อนนะคะ สู้ให้ถึงที่สุดเลยค่ะ วันนี้ต้องก็มาแค่นี้ละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าต้องจะมาแชร์เรื่องอะไร ติดตามไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ